ค่ะที่เพชรบูรณ์นะคะ ประเพณีนี่คุณผู้ชมค่ะเกี่ยวกับประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ
ครับ
ที่เพชรบูรณ์บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะนำทีมโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์ค่ะ เป็นประธานเปิดโครงการสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวเกี่ยวบุญ สร้างเจดีย์ขาวประจำปี 2566 นะคะ โดยมีทางด้านของที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 นะคะ เจ้าอาวาสวัด พระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะท่านปลัดอำเภอหล่มสักนายอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์อดีตนายอำเภอหล่มสักนะคะ
ครับ
ผู้ริเริ่มโครงการก็มาร่วมด้วยค่ะ
โครงการนี้นะครับเพื่อจัดสร้างเจดีย์ข้าวประจำปีนี้สืบสานบุญคุณลานสู่ขวัญข้าวเกิดจากความศรัทธาความสามัคคีกับคนในพื้นที่ครับเป็นการสืบสานบุญคุณลานสู่ขวัญหรือบุญเดือนยี่เป็นพิธีเรียกขวัญครับหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรอย่างเช่นข้าวขอขมาบูชาพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาแสดงออกครับถึงวิถีชีวิตของการอนุรักษ์สืบสานการอันดีงามและสวยงามในพื้นที่อำเภอหล่มสักนะครับการลงแขกเกี่ยวข้าวจะถูกนำมาสร้างเจดีย์ข้าวทรงระฆังคว่ำนะครับฐานแปดเหลี่ยมและกำแพงแก้วเป็นรูปพญานาคล้อมรอบนะครับเพื่อประกอบในการจัดงานบุญคูณลานสู่ขวัญข้าวงานเฉลิมฉลองนะครับทำขวัญข้าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 ธันวาคมนี้นะครับช่วงอากาศดีๆนี้เลย
ค่ะ
ที่วัดโคสาบ้านท่าช้างหมู่ที่ 2 ตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากนั้นจะจัดแสดงไว้ให้นักท่องเที่ยวครับมาถ่ายรูปการแสดงเพื่อเชื่อมโยงวิถีชีวิตชุมชนส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างรายได้แก่ชุมชนเองครับซึ่งทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าประเพณีสืบทอดมาตั้งแต่โบราณโบราณเกิดให้สิริมงคลแก่ประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์จะดำเนินการสนับสนุนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดโดยจะผลักดันต่อยอดให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันนะครับสร้างกิจกรรมนี้สร้างมูลค่าเศรษฐกิจในชุมชนต่อไปครับ
ใช่